สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเมืองสุบอนจ้ะ ที่ว่าแพรวามาถ่ายให้เบิ่งอะจ้ะรถเข้ามาพ่อใหญ่รถเข้ามาเจ้าต้องถอยให้
นายเอ้ย นายขนาขยับมอไซค์กลางนี้ รถใหญ่เข้ามา
เขาด้วยลบตัวใหญ่
โอ้มันมาคักเนาะ ได้ปลาไหม
ยังเลย
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนาย
บอกให้เอาหัวทิ่มเข้าไป
เออเดี๋ยวค่อยล่างเดี๋ยวค่อยล่าง
แล้วทิ่มหัวทิ่มเข้าไปจังหน่อยนึง มันเป็นรถอะไรพร้อมรถข้อนี้น่ะ รถสีขาว ไปเข้าไปจังหน่อยเท้ามันอันใหญ่มันสิ้ติดเจ้าเด้
ได โอ้ย ได้วิธีตกครับระดับไหนที่ปฏิสุด
ไป ว่า ดับไหนก็ดับนี่แหละน้องจ๋า มอเตอร์ไซค์ หมู่บ้านนี่มาถ่ายน้ำยังไม่ขึ้น
ได้ไหมปลา ได้ไหมปลา
ได้ดอก หมู่บ้านมาถ่ายตรงนั้นนะพี่น้องเนาะ
นี่เรียกโรนี่มีทิศขาดในวันนี้เอง
มานี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
มีทิศขาดอีกสองคืนไม่เหลือ
ดูว่านะ ดูพี่น้องจ๋าเบิ่งเอา
ไม่เหลือ
อันนี้ติดบ้านแพรวาได้นะคะ
อีกว่า ต้องอย่างแรกต้องอย่างแรกนี่
ให้ติดบ้านนะดูไปดูนี่เนาะ พี่น้องจ๋า กลางถนนเลยเบาๆเบาๆลูกชิ้นลูกชิ้นเบาๆ
ด้วยถ้าเป็น
แล้วจะมาถ่ายไหม
พัดขาด
ว่า นี่มองกินพร้อมอย่างดีพร้อมนะเอ้ย บางน้ำฟังนี่พี่น้อง น้ำฟังนี่
มันจะแรงขึ้นนาเลยเนี่ย
น้ำเอามันหล่นแล้วพอเอ้ย
เมื่อเช้ายังไม่แรงเลยมันมาตะลุเสมาหนุ่น
มันมาอ่างมันหล่นหรือเปล่านี่น่ะ
อ่างไม่โดนไม่โดน
ดูว่านี่พี่น้อง
อีก2 วันนี่เดี๋ยวไม่ได้ต้องอยู่แรงกว่าเก่าด้วยเนาะ
แกงก็เก่านั่นเด้นี่นะดูว่านี่ เดี๋ยวใส่ดูเด้อว่าไปไหว้ตรงนาเนี่ย แต่มันมาไปฝั่งนั้นพอยังพอกันคู่ไว้ตรงนั้นพี่น้องจ๋า
ตอนนั้นมันสูง
เขากันคู่ไว้
ตรงนี้ร่องน้ำเนาะ
ว่าดูแพ้วดูแพ้ว เด่นน้ำ
อยู่ใกล้เด็กหน่อยไม่หนาวนี่เว้ย
ดูแพ้วดูแพ้ว
ก็
ดูแพ้วดูแพ้ว
ไม่คิดว่า
ใจผู้หญิงเด็กหน่อยผู้หญิง ยังคักเนี่ย มันหล่นออกมาพี่น้องจ๋าดูว่าเข้ามาหาป่า ที่ท่องเที่ยวนะดูว่าโน้นี่เนาะโอ้ดูว่าที่พี่ว่ามาถ่ายรูปเมื่อวานนี่ใช่ไหมล่ะ วันนี้นะให้ดูเนี่ย เพราะว่าฝั่งนี้เขากัดที่แพรวาเล่าให้ฟังไหมล่ะฝั่งนี้เขากัดเนี่ย นี่ตรงนี้เนี่ยโอ้ยเสาะเนี่ยพี่น้องจ๋าเสาะเข้าไปเสียเนี่ยเลี้ยว
ตัวเองมันอยู่สันนู่นนี่สันนู่นนี่มันมาไปไหนเราต้องไปนู่นก่อน
อันนี้บ้านแพรวาอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้
นอกจากอ่าง
นี่
นอกจากอ่างใหญ่จะฮักแต่จะมาลงนี่
ไม่ใช่ฮักก็แตกโอ้ยเนาะฮักมันฮักไม่ได้ดอกอ่างเนาะ
มาผ่าน แตก แตกก็มาไม่จะมอกก็ผ่านมานี่
ไม่เหลือก็ผ่านมาเองนี่เด้ เขากันไปได้เอาไง มันเลยเห็นแค่ตรงนี้แป๊บๆ ถอยตุ๊ดเข้าไปเออ ถอยตุ๊ดเข้าไปถอยตุ๊ดโอ้ยบักกอสุกเออเฮออยู่ สุกเออเฮออยู่เลยมะกอเห็นไหมดวง
สองลูกสามลูก
เอาบ่อยถอยตูดเข้าไปเอาดินลงทางนั้น
นี่ เออมาเถอะรถไหนมาเขาจะยกให้
บ่เอาไปโลดนะไอ้ฝนมันสิได้ทุนแรงมันน่ะนะยกลงตรงนั้นแล้วก็สิยกเองคอยถอยตูดเข้าไปซื่อๆน่ะ